Hi students, let's learn long vowel together. วันนี้เรามีสระเสียงยาวเสียงเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เสียงอะไรเอ่ย A ตัวเดียวๆให้เสียงแอะ E ให้เสียงเอะค่ะ เมื่อใช้ร่วมกันจะให้เสียง A ซึ่งเป็นสระเสียงยาวค่ะ มาดูตัวอย่างคำศัพท์นะคะ สีเขียวเป็นเสียงของพยัญชนะต้นนะคะ สีแดงเป็นเสียงสระ แล้วก็สีฟ้าเป็นเสียงของตัวสะกดค่ะ เค เอ เค cake เค เอ เค cake ก เอ ม game ก เอ ม game ส เอ ฟ safe ส เอ ฟ safe I have a birthday cake. I have a birthday cake. Cake ขนมเค้ก A birthday cake ขนมเค้กวันเกิด I have a birthday cake. ฉันมีขนมเค้กวันเกิด She plays a computer game. She plays a computer game. หล่อนเล่นเกมคอมพิวเตอร์ The banker keeps gold in the safe. The banker keeps gold in the safe. นายธนาคารเก็บทองไว้ในตู้เซฟ Safe safe ออกเสียงได้ไหมเอ่ย จะเห็นว่าสีฟ้ามีถึง2ตัวอักษรนะคะ ตัวสะกดมีมากกว่า1ตัวอักษรไม่แปลกค่ะ เราก็อ่านตามนั้นเลย เกเอเทส เกเอเทส gate gate เรามาดูความหมายนะคะ จากภาพน่าจะเดาได้เนาะ It's one of beautiful Buckingham Palace gates. It's one of beautiful Buckingham Palace gates. มันเป็นหนึ่งในบรรดาประตูแห่งพระราชวังบักกิงแฮมที่สวยงามประตูหนึ่ง Buckingham Palace พระราชวังบักกิงแฮมนั่นเอง ใครทราบว่าอยู่ที่ไหนบอกกันด้วยเนอะ วันนี้ไปก่อนนะคะ Goodbye ค่ะ